โอเคนะคะอืมสึกค้างค้างอะ ตอนนี้ก็ภาวะค้างเหมือนเดิมไอ้เข้อยู่ไหนฮะเมื่อกี้มันยังเห็นแวบๆอะ ไม่แวบนะหายเกลี้ยงเลยฮะ ใบบัวนี่คือเขตที่อันตรายที่สุดสลับ ฟาคายไอ้เข้ เบาเสียงเกมลำดับแรกเลยนะ เล่นเที่ยงคืนนะบอกไว้ให้เป็นเกมผีช็อกอย่างเดียว ช็อกเป็นช็อก ช็อก story อย่าพูดนะเดี๋ยวนอนไม่หลับนะ ไอ้เคฮะบอกมาเหอะอยู่ไหนฮะสอนมึงมากกว่าอะไรแล้วนะ ไอ้เคขึ้นมาดิวะ งนงีกับมึงอะนะ ทนไม่ไหวเต็มทีนะไอ้รถเก๋งนั่นอะไรวะนั่นอะ มีขึ้นมาใช่ไหม ได้เคลียร์เองเอง เคลียร์ได้ไงวะเนี่ย คงไม่มีนะเอาเคลียร์แถวไหนด้วยแถวนี้แล้วกันอือแถวนี้ก็น่ากลัวแล้วครับพี่น้อง เอ้ยใบบัวแถวนั้นอย่าค้าง ลงมาแล้วลงมาดิอือหือเรายังไม่ฆ่าพอไหม ลงมาแล้วพอใจยังครึ่งตัวเนี่ยยังไม่ครึ่งเหรอ ยังไม่ครึ่งใช่ไหมครึ่งยัง ครึ่งยัง ครึ่งแล้วไหม สำรวจแหละ สำรวจไอ้เคนะตอนนี้ สำรวจไอ้เคนะโคตรไอ้เคเลยตอนนี้ สำรวจไอ้เคนะ ไอ้เคไม่มีเมื่อกี้เห็นอยู่เลยอย่าบอกต้องยิงปืนไปแม่งหนี เคนะเคเคนะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกม ช่วยก่อนก็ได้นะฝั่งนู้นนะ เมื่อกี้แม่งมีคนกรี๊ดนะ ไอ้เคอันตรายนะ ผมก็เคยเจอมาแล้วสองครั้ง แต่เขาเตือนไหมไหม โอ้โหชัดแจ๋วท่านผู้ชมไอ้เค แบบชัดช้าเลยชัดช้าเลยมันรอเราดักนะความเป็นจริง แต่เราเป็น สารคดีใต้น้ำเหนื่อย เหนื่อยครับท่านผู้ชมเหนื่อยโคตรโคตรเลย โคตรโคตรอ่ะโอ้โหสารคดีไอ้เคใคร ไปออกมากูจะล่าหนังแม่งเลย ถอนล่างโคนทั้งหมดเลยเองอะ พวกเถื่อนจะล่าเก็บกวาง ดิสนีย์ด้วยโอ้โหใบบัวเห็นแล้วยังสยองใบบัวว้ายโอ้ยกลัวใบบัวมากกว่าอะไรเลย กวางกวางไม่โดนแดกเอาโดนไปแล้วเห็นไหม ชัดแจ๋วเลย ชัดเลยไม่มีเพอะไรออกตายเฮ้ยลูกลูกลูกอย่าพึ่งนะกระตุกเลย เดี๋ยวนะต้องวิ่งกันโอ้โหบินได้เลยนะ ใจเย็นก็ได้ไอ้เคเอ้ย เข้ตัวนี้น่าจะยาวสักประมาณสองสามเมตรเอ้ยทุยเอ้ยทุย สักประมาณสารคดีนะ สารคดีลายเข้ สารคดีเชี่ยวชาญนะ แถวนี้ว่าไม่มีแล้วครับสำรวจดีแล้วไอ้เคนะ เราจะไปใกล้ๆวันนี้คงแย่แน่ หรือว่าดี เราอยู่แถวนี้เริ่มอันตรายขึ้นแล้วนะท่านผู้ชมเรารีบขึ้นดีกว่า โอ้ สูดบรรยากาศก่อน บางทีรับมือกับไอ้เข้นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติของคนมาทุย มันเป็นเรื่องที่ ถูกธรรมชาติแล้วที่เราต้องฆ่ากันซึ่งกันและกันนะยกเว้นเผ่าพันธุ์ตัวเองอะ ไอ้เข้มันยังฆ่าเผ่าพันธุ์ตัวเองแม่งไม่มีกฎเลยใช่ไหม เอิ่มผมรู้สึกแล้วดิผมต้องรีบขึ้นน้ำอะ ต้องปิดตาไว้ก่อนเป็นลำดับแรกโบได้ยินเสียงเกมคนครับช่วยด้วยครับ กูจะตายแล้วครับพี่ไอ้เข้กลัวไอ้เข้มากกว่าสิ่งใดแล้ว กลัวมึงด้วย อุ้ยเหี้ยเสือ กูว่าว่าอะไรอีก ไอ้มึงมาเรื่องเสือว่ามันกรีดอะไรกัน มึงดูอาวุธกู ดูสิคะ ดูดิฉัน จันจันช่างแอนตำนานรู้จักไหม อะไรเออเออ เสียวตรงนู้นมากกว่าไอ้เข้แล้วตอนนี้ เอิ่มอย่าวิ่งมา อย่าวิ่งมาวิ่งแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วมีปืนแค่นี้เรามีเราอ่อนปกเปียงมากเล่น Far Cry ไม่ค่อยเก่ง เราเก่งแค่เฉพาะสารคดีนักพากย์แค่นี้นะ ผมต้องคำรามในขนาดนี้ก็ได้นะโอ้โหแม่งชัดเจ๋วอย่ามา ลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้วลงน้ำบอรู้บอชี้แล้วไม่น่ามาก่อนเลย เออ go check out doctor ไม่ไป จะอยู่ที่นี่สารคดีสำรวจไอ้เข้เออ นั่นนะฮะ ท่านผู้ชม เราไม่ได้มาหาเสือนะไอ้เคนะ โอ้โหยังอยู่ไม่เปลี่ยนนะถ้าเราไปนี่เดี๋ยวสมอลลีขนาดลิงปืนยังไม่ตายนะอึดจริงๆนะ วิธีรับมือนะ ทำให้ดูนะ ง่ายๆนะ ไม่ฮะเราอ่ะจะเป็นคนช้าๆเลยนะฮะเราต้องมาอยู่แถวๆนี้ เราต้องเห็นแบบมันต้องมันต้องบุกใต้น้ำมาง่ายๆอ่ะ อ่าอยู่ตรงนั้นนะ แล้วมันก็จะลงดูท่าทางของมันนะฮะ เราจะเป็นคนล่าเป็นตากล้องเองนะ ใช้บาร์ดี้เคมถ่ายอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะต้องขออภัยมันอย่างยิ่ง ไม่อยากให้ได้ยินเสียงไอ้เคด้วยนะมันน่ากลัวมาก ที่จริงคนก็ได้ยินก็ได้นะแต่ไม่อยากให้ได้ยินเพราะว่าลำบาก ลำบากตรงมาดิเค ใครกลัวเองวะ เป็นแฟนมันแท้นะเว้ยมาดิ มา สู้ได้รู้ดำรู้แดงฟันแม่งทิ้งเอาฟันไม่ได้กดไม่ออกนะมาแล้วฮะรับมือกับไอ้เข้กด spacebar เลยโอ้โหนี่มันในเกมทิมแม่งแตกเลยครับทิมตาแตก อืมทิมตาแตกอือหือทิมปากทะลุอือหือ ไอ้เข้ตายแล้วหนึ่งตัว โอเคการสารคดีเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะ เรายังมีอีกเพียบนะ สารคดีเข้นะลองดูอีกตอนต่อไปนะเอิ่มนั่นใช่คุณเข้ไหมฮะหน้าตาแม่งคล้ายมากโอ้โหแม่งเสียวจริงๆอะดูนะรูปปั้นเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวหน้ามันคล้ายๆมากเลยนะเว้ย ถ้าคุณดูให้ดีๆอะ ถ้าคุณดูให้ดีอะหน้ามันคล้ายเข้นะ มันเหมือนแบบเตือนว่ามันจะมีเข้นะเราจะไปดูอีกทางนะว่าจะมีเข้ป่ะฮะ เพราะว่าแถวนี้มันมีป่าแล้วก็ป่าอเมซอนด้วยอเมซอนนะ ยังมีเพียบไว้นะสารคดีฟ้าคาย อ่าอ่ารู้สึกล้างไม่ดีนะโอ้โหนี่คือแบบสัญลักษณ์นะว่ามีไอ้เข้แถวนี้นะไอ้เข้นะ มีไอ้เข้จริงๆนะ สงสารเขามากเลยแต่กูก็รอดดีแล้วนุ่มสงสารมาก ดูนะว่าเมื่อกี้น่าจะยาวสักกี่เซนแล้วโอ้โหกวางครับเราอาจจะเห็นนะว่ามันกินกวางนี่มันไม่ใช่ธรรมดามันยังเคลื่อนทิ้งเลยนะโอ้ เรากวางนี่คือสัญชาตญาณนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแถวนี้จะมีก็ได้นะ ใบบัวใบบัวไม่ไม่ใช่นะจะไม่มีโอ้โหเริ่มแถวนี้เริ่มเริ่มเริ่มไม่ใช่แล้วนะ โอ้นี่ยังวิ่งแล้วยังขึ้นมานี่ใจกล้ามากนะคุณกวางครับ โอเคนะเรายังแบบ เรายังกล้าไม่พอนะที่เราจะไปเผชิญมันมันยังตัวเล็กมันยังตัวใหญ่ไม่พอที่เราจะไปหามันเราต้องตัวใหญ่กว่านี้นะ โอเคนะเราต้องตัวใหญ่กว่านี้นะโอ้โหนะชัดชัดเจนนะตัวน่าจะตัวสักประมาณสองเมตรนะ อืมทำไมเขาโหดร้ายกับสัตว์โลกน่ารักขนาดนี้ดูนะครับเขาจะยิงเราตายไหม โอ้ยยังไม่ตายนะโอ้โหหนังเขาอึดมาก ถ้าเล่นนิวเคลียร์ยังไม่ตายนี่โอ้โหสุดยอดแล้วนะ ปืนเราแบบ เหมือนมันหอบไม่ไหวหอบกล้องมันเยอะไงมันต้องใช้เอฟเฟกต์กล้องโอ้ใบบัวจริงๆด้วยนะ ฮะ แบบจบไปแล้วชีวิตนะไอตัวเนี้ยยาวกว่าดูเมื่อกี้สองเมตรเมื่อกี้มันหนึ่งเมตรเอง จริงๆก็จบเลยนะชีวิต สารคดีแค่นะ อือหือ เมื่อกี้แบบโอ้ยนั่นมันเสือคาไปอยู่แล้ว อย่าเข้ามานะจ้าในเจ้าเสือเสือ อย่าเข้ามา ดีมากลูกไม่เข้ามาอย่าอย่านะขอกราบมีระเบิด เออมีระเบิดทำไมไม่ใช่วะ ไม่เข้าใจนะเวลาจะล่าสารคดีต้องมาเจอเสือแล้วหรออะไรใช้ไม่ได้นะเราโดนไล่ออกนะ โดนปิดช่องนะถุย เฮ้ยเที่ยงคืนเว้ยแต่ว่ามาแอฟริกาใช่ปะวะ เออสารคดี Far Cry นะตอนนี้ เราจะสอบนะฮะคุณภาพของเนี่ย คุณนะ วันนี้ฮะ เฮ้ยอึดมาก คุณนี่มันตายเลยอย่าพึ่งเฮ้ยเดี๋ยว เราพูดแล้วนะว่าเราจะจัดการยังไงมัน <laughs> ไม่ได้จะบอกสารคดีเสือ แหมเจ้าเสือนี่ก็เสือไม่เข้าเรื่องโดนนิวเคลียร์ทำลายล้างอะ แม่งหัวขาดไปข้างหนึ่งอะที่จริงเราต้องไปถ่ายเข้ครั้งนึงอะเพราะที่จริงเราจัดการไม่ได้นิวเคลียร์เราหมดเพราะว่าจัดการไอ้เสือนะไม่น่าเลยไม่น่ามาขัดขวางไงเข้นะตายแล้วซ้อมนะตายยังนะ แปลว่ามันไม่ได้ ทนกับไอ้พวกนี้จริงยังว่ายน้ำได้อยู่นะฮะ FarCry สุดยอดนะ ไอ้เข้ถึงขั้นตายนะ แล้วมือกับไอ้เข้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เราไม่มีอาวุธนิวเคลียร์หรือว่าทำลายล้างมันนะเรามีเพียงแค่นี้ จบแล้ว โอ้ยยังมีอีกวะ ไม่เป็นไรนะเรายังมีอีก ทำลายเข้นะไม่เชื่อเนี่ยลบหลู่ อี พี สองต่อไปเราจะเป็นสารคดี อะไรดีวะ สารคดีเสือน้อยน่ารักนะแต่ตอนนี้เราเอาเข้ก่อน แต่มันมีเสือมาเสือกด้วยนะเหมาะกันมากเลยน่าจะเติมกอไก่ด้านหลัง สัก อ่าไว้เจอบ้านนะแต่เราจะไม่ยุ่งเขานะเผื่อจะมีเสือกมายุ่งนะถุย เราแค่ต้องการมาหาเข้เฉยนะ จริงๆนะเราต้องการมาหาเข้แบบ เฮ้ยแบบแถวเนี้ยอันตรายมากนะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ เราไม่อยากให้ตากล้องที่แบบต้องมาเราเลยต้องถ่ายเองนะมันจะได้ปลอดภัยคนอื่นด้วยนะ เราจะได้ไม่ต้องมาโดนมันนักข่าวว่านะว่าเฮ้ยอีห่านี่แม่งทำคนอื่นตายเราจะต้องเสี่ยงเองจริงๆฮะเมื่อกี้เราจัดการด้วยเข้เองด้วยระเบิดนิวเคลียร์ทำลายล้างโลกนะ โอ้ยเราก็ช่วย เราก็ช่วยไอ้นี่ได้นะช่วยกวาง ช่วยกวางช่วยกวางหายากได้นะหายากจริงๆนะ แต่เรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะสารคดีนะเราไม่ยอมท้อนะ มันตัวใหญ่ไม่พออีกนะ เราต้องหาอีกสามตัวนะฮะว่ามันใหญ่พอที่เราต้องการ หายังนะสามตัวนะ เหมาะมาก มันนี่จะเป็นจระเข้อันนี้จะเป็นจระเข้น้ำจืดนะมันไม่ใช่ทะเลมันเลยไม่ใช่น้ำเค็ม ถ้าจะตัวใหญ่นะคะต้องน้ำจืดผสมน้ำเค็มนะแต่รู้สึกน้ำไม่ดีแล้วเอิ่มคุณกวางนะ ผมนี่ค้างเลยนะกล้องค้างเลยนะ ที่เราต้องช่วยสัตว์นี้ไว้เพราะว่ามันชอบไปเล่นว่ายน้ำถ้ามันถ้าเราไม่ฆ่าไอ้เข้สูญพันธุ์จากโลกนี้คือ มันจะควบคุมแหล่งน้ำทั้งหมดที่อยู่ภายในโลกนี้นะ เราก็จะไม่มีแหล่งน้ำแหล่งน้ำมันมันก็จะถ้าถ้าเราไปดื่มน้ำนะเวลาหลงป่าเราก็จะโดนมันกัดลิ้นแล้วเราก็จะค้างเห็นไหมเนี่ยค้างอีก อ่า นี่ขออนุญาตแล้วเราก็จะพูดใหม่อีกครั้งนะรอให้มันหายกระตุกก่อนนะ เพราะมันเนี่ยจะขโมยแหล่งน้ำทั้งหมดนะฮะถ้าเราไม่ฆ่ามันได้สูญพันธุ์นะฮะ เอาง่ายๆนะฮะแบบมันจะยังไงวะเวลาเราไปหลงป่าไหมดื่มน้ำเราไม่รู้มันมีมันอยู่อ่ะมันก็จะเข้ามากัดลิ้นเรานะมันก็อร่อยเดียวมันไม่ได้นะมันเป็นเจ้าที่ควบคุมแหล่งน้ำจืดเนี่ยไม่ดีนะมันควบคุมหินอะแล้วเราโอ้โหหินเนี่ยไปเคาะมันก็แดกเราแล้วอันตรายนะเลยมันสูญพันธุ์ไปเลย อืมสูญพันธุ์นะฮะในประเทศฟาคายนะประเทศอื่นไม่ต้องมาเสือกนะ ถึงไม่แน่ก็โยนแม่งทิ้งนะ เราต้องลองดูนะว่าแถวอื่นนี่จะมีอีกบ่นะเพราะแถวนี้นี่แบบมันใหญ่ไม่พอที่ผมต้องการนะ มันผมขอหาตัวสุดท้ายไอ้ครั้งเนี้ย หายากเกินนะเคมันแบบผมนี่จะเกือบจะจัดการแม่งหมดทุกตัวแล้วตอนเนี้ย แล้วมึงกับเข้แบบในยักษ์ประชิดอะผมก็บอกไปแล้วนะอันนี้เราจะเอาเราแบบดำดำน้ำมั่งนะ เราอาจจะลำบากหน่อยนะเพราะว่ากล้องมันช้านะเวลาในน้ำเราต้องหาที่มันมีไรใบใบบัวก่อนนะฮะโอเค เจอใบบัวเมื่อไหร่นี่เราต้องรีบไปหาทันที ต่อไปสารคดีนะผู้หญิงมาเก็บดอกไม้ปุ๊บ มันก็มันเขมือบนะฮะโอ้โห สงสารผู้หญิงจะไม่มีลูกนะอ๋อไม่มีลูกเอ้ยหรือผู้หญิงจะไม่มีลูกผู้หญิงจะเป็นคนกำเนิดมนุษย์เออไม่ได้นะไม่ได้นะตอนนี้ หาโคตรยากนะท่านผู้ชมสุดท้าย รับไม่ได้นะสุดท้ายหายากจริงๆยอมรับว่า สุดขั้วเลยนะโคตรยากอ่ะ อื้อหือน้ำมูกไหลเลยทุย อ่านะฮะเราก็จะไปหาเข้ตัวต่อไปตัวสุดท้ายเพราะมันหายากมากครับตอนแรกก็จะหายโอ้โห ความฝันเป็นจริง ความฝันเป็นจริงนะฮะ ไม่ ขอบคุณไอ้เข้เราต้องไปดูนะฮะ ว่ามันยาวเท่าไหร่บอกแล้วนะไอ้แถวเนี้ยมันตัวหายาก ตัวเช้านี่รีบขึ้นมานะ มาดูนะ โอ้ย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 ยาวใช้ได้นะยาวสักมัน สาม สามเมตรนะน้ำหนักสี่สิบไม่อะ ไอ้นี่นะฮะหนึ่งตันเลยโอ้โหผมนี่ต้องรีบฆ่านะ โอเคผมจะให้มันจบจบเร็วๆนี่ก็มีวิธีวิธีหนึ่งนะลองยิงปืนฮะ จะลองยิงปืนนะว่ามันกี่นัดมันจะตาย ตายเหอะไอ้หนู ตายแล้วนอนแงกเป็นเข้เลยนะ ว่าผมจะเก็บเนื้อมันนะ ผมไม่ได้เก็บเนื้อมันตั้งหลายตัวแล้วนะ น่าสงสารจริงๆเคแถวนี้ อยากจะบอกว่าแกมันสัตว์ที่น่าสงสารมากแล้วเคลียร์อะไรวะเนี่ย แกโดนเผ่าพันธุ์พวกเราไล่ล่าไอ้เคแกทำพวกเราก่อน จะตายพวกมัน